สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาใช้ชีวิตเป็นคาปิบาร่านะครับ เย่ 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 <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ กินอาหารกันเนาะ เราจะไปซื้ออาหารเนาะ <laughs> คาปิบาร่าซื้ออาหารได้ด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารกันดีกว่าไป ในเอารถเข็นซื้ออะไรดีนะเอาเป็นผลไม้นะ มีผลไม้ไหม ไม่เป็นไรเอาน้ำไปก่อนก็ได้น้ำเปล่า น้ำเปล่า คาปิบาร่ารักสุขภาพเหรอ นี่ไงแอปเปิลนี่ไงเอาแอปเปิล กล้วย เอากล้วยลูกไหม เอากล้วย แล้วก็ อันนี้เป็นไอศครีมเหรอ เอาหนึ่งอันนะ เอาหนึ่งอัน แล้วเรานะครับ อาจจะเป็นเสียงรบกวนหน่อย
โลค่ะ
เสียงแม่ผมนะครับ
ได้ค่ะได้ได้ได้
แล้วเราก็จะทำการเอา ส้ม เอ้ยไม่ใช่ส้มดิ
คนเข้าใจเลยอะแบบเราเราไปแล้วเราเห็นเห็นเราไม่เห็นแม่แบบ
มันเป็นเอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไปแล้วดีกว่า เอาอันนี้ไป
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> เตรียม เอ้ย เราต้องเอาไปใส่ถุงก่อนดิ
อืม
ใส่ถุง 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 ใส่ใส่ถุง ใส่ถุง ใส่ใส่ถุง ผมเอาถุงก่อนนะครับ อันนี้คืออะไรอะ
อืม
คิดตังค์เนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ก็เห็นแกถามอยู่ว่า
แล้วเราก็จะต้องแบบว่า
ว่าวันอาทิตย์อะมีของไหม
ต้องใช้เป็น
เออก็วันอาทิตย์น่าจะมีอยู่
อะไรเดีย
เดี๋ยวฝนยังเคลียร์ก็ต้อง
เป็นการเดินทางเหรอ อ๋อ การเดินทางก็ต้อง
เดี๋ยว
ต่อไปเป็นการเดินทางนะครับท่านผู้ชม โอ้โอ้รวมร้าน โอ้โห แชทมาแล้ว ไม่เป็นไร ว้ายเดี๋ยววันนี้เนาะคาปิบาร่าจะขับรถไป เที่ยวทะเลใช่ทางนี้ปะ เออ ใช่เปล่า อ๋อไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเราต้องวน กลับไป วนวนวน เราต้องมาทางนี้ก่อนแล้วผมก็จะเลี้ยวไปทางขวามือนะครับ
อืม
ไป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  โอเค <coughs> ใกล้ถึงแล้วครับท่านผู้ชม
แต่ผม
อีกแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่ถึงที่พักเลยนะครับ
พัดนะทำไมมันมันเป็นยังไง
โอเคครับท่านผู้ชม เรามาถึงที่พักแล้วนะ เดี๋ยวคาปิบาร่าจะไปพักแล้วนะท่านผู้ชม
ไปวิ่ง
เดี๋ยวผมจะตัดภาพมาตอนเช้านะครับ หนึ่ง สอง สาม
ไปด้วยความน่า
เอ๊กเอ๊กเอ๊ก เช้าแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะ
ใจที่บอกว่าไปดูงานก็ไปเลย อืมผมว่า
เออเดี๋ยวไปเปิดไฟในห้องก่อน
อืม
<coughs> เช้านี้ไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวจะไปหาหมอซะหน่อยเนาะ
อืม
อาบน้ำกันก่อน
ถ้าไม่ที่สุด
อาบเสร็จแล้วไป
อืม ถ้าไม่คิดถึงจริง
ไปหาหมอกันครับท่านผู้ชมเย
ว่าไม่ไม่ไม่ค่อย้เข้ากันหรอกโรงงาน
เอ้ยอุ้ยฝนตกท่านผู้ชม
ใช่น้ำหนักหายอีก
อุ้ยรถแล้วรถเปิดประทุนด้วย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs>
น้ำหนักหายอีก
โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะขับรถไป
เราอะ
กลับบ้านเนาะ
ใช่ค่ะแค่ออกไปก็มันก็หายแล้ว
<laughs> ขับแบบรวดเร็วไงท่านผู้ชม ขับรถแต่ไม่ได้กลับบ้านนะท่านผู้ชม ผมเนี่ยจะ ไปหาหมอเนาะ เพราะผมไม่มีบ้านอยู่ เออใช่เราไม่มีบ้านอยู่ แล้วก็จะมาล่าท้าผีกันอีกนะครับท่านผู้ชมนี่คือชีวิตของคาปิบาร่าเหรอ
มันถามว่าดีไหมเข้าโรงงานนะ คือถ้าเกิดว่าเราเราเราลง
เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปตอนที่เอ่อถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับท่านผู้ชม
ไล่วันการปลูกไป เราลงแล้วปลูก
เย้ <coughs> ปูไหวเนาะ
มันหายไป
ตอนนี้เรามาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะฝนไม่ยอม
<coughs> เสียงก็อ้อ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 คาปิบาร่าปีนต้นไม้
ใช่ตัวฝน ตัวฝนเองไม่ยอมไม่ได้จะมาขายคนอื่นไม่ได้
โอเคเดี๋ยวเราจะไปห้อง อันนี้เลยนะครับ ห้องห้องผู้ป่วยเอา ผมก็จะนอนแล้วนะครับ
ใช่นั่นแหละคือมันเป็นปัญหา
ไม่ใช่แหละ <laughs> ผมต้องไปปรึกษาหมอก่อนแล้วครับ
ข้าวโพดโรงงานโรงงานอะคือมันทำยาก มันเหนื่อยมัน
หมอไม่อยู่ทำไงไม่รู้เนาะก็มานอนต่อ
ตอนนี้ยังไม่เหนื่อยหรอกตอนเก็บผลผลิตเนี่ยแหละมันถึงจะเหนื่อย
เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ผมหายป่วยนะครับ ทุกคนครับ ผมหายป่วยแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวผับนะครับ เย้ เดี๋ยวเราก็จะแบบว่าขับรถเล่นกันก่อนเนาะตอนกลางวันเนี่ย โอ้โห แล้วฝนก็ตกด้วย
นั่นแหละปัญหาเรื่องแผงปัญหาเรื่องคน
โอเคนะครับไป
ขาย
เตรียมตัวออกเดินทางได้
อื
<laughs> ผมจะไปชมภาพนะครับที่เขาวาดกันเนาะ
ม แต่ว่าเราทำโรงงาน เรื่องแผง
ไป
เข้าบางที
ไปกัน ไปกัน โอ้ อัน อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ภาพนะครับ อันนี้รถเนาะ
อืม
โห เอ้ย สวยๆทั้งนั้นเลยอะ อะไร อันนี้เป็นเมืองเก่าเหรอ เมืองเก่าของเรา ตอนแรกมันมีชั้นเดียวนะ ไอ้ตรงคอนโดนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
ที่ปลูกไว้เยอะไหมอะ
เนี่ยท่านผู้ชม
พูดถึง
เห็นไหม มันมี เดี๋ยวผมพาไปดูเลยว่ามันมีชั้นเดียวหรือสองชั้นนะ
อื
เมื่อก่อนมันน่าจะมีสองชั้นนะครับ
ม
เพราะว่าผมก็เพิ่งเคยเล่นแบบอันนี้ รุกเฮเว่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ <coughs> ไปสถานที่ที่เรียกว่าคอนโดเนาะ
อื ม
นี่ไงท่านผู้ชมมีแค่ชั้นเดียวเนี่ย
อืม
เดี๋ยวระหว่างรอตอนกลางคืนนะครับ
ใช่
เดี๋ยวผมก็จะขับรถเล่นนะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะไปเที่ยวซะหน่อย
ใช่ค่ะ
จะไปเที่ยวนะครับ
ไม่ได้
ไปแล้วป่ะป่ะป่ะ
อันนั้นไม่พอ อืม
กี้คีบีดอบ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 อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไปเดินทางไปเที่ยวเลยครับ
ใช่
ไป
มันหลายอย่าง
ทุกคน ตอนนี้เนาะ แบบว่า ผมก็กำลังจะแบบ กำลังจะขึ้นเครื่องบินเนาะ อ่า เฮ้ยผมเจอคนขับด้วยท่านผู้ชม
ก็ลองดู
สวัสดีคนขับ
ไม่เอา
สวัสดีบ๊อบ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะไปโดดร่มนะครับท่านผู้ชมผมอยากโดดร่มมาก โอ้ ร่มไม่โหลดด้วย ท่านผู้ชมร่มไม่โหลด นี่ไง เย
อย่างเขาเขาน่าจะไม่ได้ขาย
่ หมอกหมอกหมอกหนามากท่านผู้ชม
ประหยัดเขา ตลาด ได้หมด
หมอกคือหนาเวอร์
ตลาด
<laughs> ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเนี่ย กลัวกลัว
ถ้าถ้าเป็นบ่อนนะถ้าเป็นใจบ่อนกล้าขาย
กลัวฝน กลัวฝนตก
จะลงพืช
กระโดดลงไปดีกว่าตูม
ไม่มาไม่มาเสี่ยงกับพืช
อ้าวรถผมหายท่านผู้ชม
มันลงข้าวโพดข้าวโพดก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะ
รถอยู่ใส เสกใหม่ได้ เอา โอเค อืม
ข้าวโพดมันไม่ใช่ว่าขายแล้วมันจะแบบ มันไม่ได้เป็นเงิน
เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนกลางคืนที่ผมได้ไปเที่ยวผับนะครับหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะเริ่ม โอเคครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมค่ะบุ๊กยังไม่เปิดแต่ผมจะจบพีเพียงเท่านี้เลยละกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาเต้นเอลเทอร์เด้งเนาะ ตรงข้างล่างขับบุ๊กนะครับมาเราจะจบคลิปนะครับ ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขอ ขอ ขอ ขอบคุณครับ <laughs> เป็นท่าขอบคุณที่ เออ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 ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วนะ เดี๋ยวเธอเด้ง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 หน้าเด้งล่างเด้งเด้งเด้ง <laughs> ไปแล้วนะครับจุ๊บจุ๊บ